ກ່ອນຈະໄປເບິ່ງຄລິບເນາະ ຝາກທຸกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อ โอเค เราไปเบิ่งคลิปกันเลย วู้ฮู้
เอ้ย เอ้ย ดาบลอยได้ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม ไปตรงไหนก็เจอเอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะ คนป่าเหรอ โอ้ย มัน เอ้ย มันตี โอ้ ทุกคนมันวิ่งคนเร็วเลย เอ้ย เอ้ย นี่ ใช่จริงๆด้วย โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ขอต้อนรับสู่ช่อง 4ganze นะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองเนาะ ก็คือมื้อนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด24ชั่วโมงตามเดิมเนาะ ก็คือนี่เป็นแมปไบโอมที่เราเคยเล่นไปแล้วเนาะ แต่ว่าเราจะกลับมาเล่นอีกย้อนว่าเรายังสำรวจบ่เบิดนั่นเอง ไปเรื่อยๆกันเลยดีกว่า เมื่อกี้จะว่าอย่างวะ เอาชีวิตรอดในแมปไบโอม โอเคว่าไปแล้วเนาะ เมื่อกี้มันเห็น คือเห็นม้าลายนี่แหละ แต่ว่า เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว มันไปนอนถึงต้นไม้ได้ยังไงวะ The fuck โอ้แล้วเอ้ย นั่นอะไรอ่ะ เยสเค รูปปั้นหนู เยส อันนี้คืออะไร แตงโม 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 โอเค ทุกคน เรามีของกินแล้ว คือมาแต่ละทีไม่มีของกินตลอดเลย ตอนนี้มีละ เยี่ยม <laughs> ของกิน อ๋อ นี่เป็นรูปปั้นทุกคน เหมือนจะเป็นรูปปั้นที่มีสองหัวนะ เอ๊ะ เราไปที่อื่นกันก่อนดีกว่า เป็นไบโอมที่โคตรกว้างอะทุกคน แต่ว่าส่วนมากจะเป็นป่าแล้วก็เป็นน้ำนะ โอ้ ม้าลายอีกแล้ว เราสามารถขี่ม้าลายได้ไหม ไม่น่าได้ <laughs> แต่ว่ามันต้องมีอ่านให้ เอ้ย เอ้ย ม้ากัดเหรอ มา เอ้ย ม้าดุ ม้าดุ โอ้ ม้าลายดุ ไม่เอา ไม่ใกล้แล้ว โอ้ แล้วแถบนี้ม้าลายเยอะด้วย มันมีที่ไหนให้ไป โอ้ย เสือ เยสเค เสือดาวว่ะ เอ้ย มันจะกัดเราเปล่าวะ ว้าย นี่ ไม่กัดหรอกมั้ง ไม่กัดเลย โอ้ย เหี้ยน่ากลัวแบบไปดีกว่า <laughs> เออ มันแบบว่า มันหันมาแล้วหวานกลัว เนี่ย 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 อีกแล้ว ก็แบบกลัวมันจะกระโดดใส่อะทุกคน มันน่ากลัวนะเว้ย คือเราไม่รู้ไง มันจะมาหาเราตอนไหน เสียงแบบครือครือ อะไรเงี้ย ก็เลยวะ เดินตามหาเกาะแคนดี้ อยู่นี่ที่นี่ดีกว่า
มากับฉันเราไปด้วยกัน ตามฝันไปเกาะแคนดี้
ใครอยากไปเกาะแคนดี้ อยู่นี่ที่นี่ดีกว่า
ไกล เอ้ย เอ้ย ดาบลอยได้ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม มันเห็นดาบไดมอนด์ลอยได้อะ เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลยอะไรวะ ไอ้เนื้อไก่ เฮ้ย ทำไมอยู่ดีมันตายวะ ไอ้ชึบ เอ้ย ทำไมเราไม่ได้ เอาได้ละ เฮ้ย อะไรอะ ทำไมมันมีอันนั้นด้วย เฮ้ย ไม่เคยเห็นบล็อกนี้มาก่อนเลย แปลกดี คือบล็อกอะไรไม่รู้ อาจจะเป็นแร่อะไรสักอย่างที่เราขุดมา มันอาจจะแบบ ได้ drop อะไรบางอย่างก็ได้ แต่ถ้าเราเจอวานเพชฌฆาตมันจะฆ่าเราไหม เอ๊ะ ทำไมมันเสือดาวมันเยอะจังวะทุกคน ไปตรงไหนก็เจอ เอ้ย เอ้ย อะไรอะ คนป่าเหรอ แต่ทำไมเขาตาสีเขียวอะ เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยทำไมมันคุ้นๆเอ้ยอย่ามาอย่ามานี่เอ้ยมันเหมือนเอ้ยทุกคนมันเหมือนเอเลนในเรื่อง Attack on Titan เลยเฮ้ยโอ้ยตามไม่หยุดเลยโอ้จูจูเอ้ยแต่ทำไมเอเลนมันตัวเตี้ยจังอ้า เอ้ยทำไมมันตัวเล็กจังอะปกติมันตัวใหญ่ไม่ใช่โห โอ้จะหนีไปตรงไหนเลยอ้า โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตามมาเลิกตามมาสักที โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอเคหายไปแล้วว้ายยังไม่หายไปดีกว่าเออโอ้ยมันอ้ายมันตีโอ้ทุกคนมันวิ่งโคตรเร็วเลย โอ้ยโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวเอ้ยเจ้าเสือช่วยด้วย ไม่รู้เสือกับอันเนี้ยไหนจะน่ากลัวกันแหละเอ้ยมันไปแล้วเอ้ยโอ้ย เอ้ยอะไร เอ้ยมันขังเรา อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยให้เหรอแล้วจะมาขังเพื่อ ขังทำไมถามก่อนเฮ้ยให้ชุดว่ะ เอ้ยอย่ามาไม่เอากลัว กลัวเอ้ยมันอาจจะเป็นโรค มันอาจจะเป็นโรคจิตนะ เอ้ยเอ้ยโรคจิตเหรอ เอ้ยมึงโรคจิตเหรอฮะมึงโรคจิตเหรอเอ้ย ตีไม่ได้ด้วยอ่ะ ฉันเป็นมิตรไม่เอานะกลัวเหมือนโรคจิตเลยทำไมต้องเอามาขังอ่ะถ้าเป็นคนเป็นมิตรกันเขาไม่ขังกันหรอกเด้อเขาบ่ขังกันเด้อเขาบ่ขังกันเด้อถ้าเป็นมิตรกันนะเยซูมาตัวให้เสืออุ้ยเสือดำโอ้ยไม่ใช่สิ่งที่ต้องสนใจตอนนี้เราเอาชีวิตรอดก่อนดีกว่า เอ้ยเสือดำอ่ะไม่เคยเห็นเสือดำเลยว่ะเอ้ยเสือดาวก็เยอะนะโว้ยแก เอ้ยหนีโกนบ่นอะไรพักก่อนโอ้หิวเลยตอนนี้ ไอ้นี่อะไรอ่ะโอ้ไบโอมนี้มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ มันไปไหนแล้วโอเคมันคงไม่ โอ้กำลังจะพูดมันคงไม่ตามเรามาแล้วอ่ะ เอ้ยเอ้ยออกไม่ได้ เฮ้ยทุกคนมันตั้งใจจะขังเราชัวร์เอ้ยเอ้ยนี่ใช่จริงๆด้วย ไม่ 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 แค่น่ากลัวว่ะเหมือนโรคจิตเลยทุกคนพูดจริงนะเว้ยแค่เหมือนโรคจิตเลย ขึ้น ตกอ่ะตก ตกตกหลุมรักเธอไม่ไหว เธอใช่ไหมเป็นคน เป็นเธอไม่ใช่คน อย่าเพิ่งมากินเลยตอนนี้มันก็วิ่งช้าดิเฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> มึงจะหนีทำไมก็มึงน่ากลัวไอ้เหี้ยมึงเหมือนโรคจิตเลย วิ่งตามไอ้เหี้ยถ้าเป็นคนเป็นมิตรกันเขาไม่ขังกันหรอกนะเว้ย เอ้ยพูดอะไรอย่ามาใกล้ บอกไม่เป็นมิตรอ้าวเมื่อกี้บอกเป็นมิตร <laughs> อันนี้ก็คือยอมรับแล้วใช่ไหมว่าไม่เป็นมิตร อ๋อกูวิ่งหนีใจพูดไงวิ่งหนีอย่างเดียวก็มึงแม่งน่ากลัว ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัว ก็จะไม่ช่วยโอเคถ้าช่วยจริงก็อย่ามาตีดิตีไปตั้ง2รอบเนี่ย ต้องทำตัวดีๆดิ จะให้ช่วยอะไร อยากได้กำแพงใหญ่ๆที่เอาไว้ขังไททันอะที่มันแบบว่าไม่ให้ไททันเข้ามาในเมืองอะไรเงี้ยทำได้เปล่าถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เชื่อเด้อว่าเป็นคนดีว่าเป็นมิตรอะไรเงี้ยโลกนี้มีไททันแค่ตัวเดียวและแกเป็นอะไรแกเป็นไททันหรือเป็นอะไรถ้าบอกเป็นไททันไม่เชื่อนะถ้าบอกว่าเป็นโรคจิตนี่เชื่ออยู่ <laughs> โกรธ <laughs> โกรธไปดีน่ากลัวไม่อยากใกล้หรอกถ้าไม่อยากให้ถ้าอยากให้งอถ้าอยากให้งอก็ต้องทำกำแพง เอาตรงไหนกำแพงตรงไหนก็ได้ เนี่ยบนต้นไม้เลยก็ได้บนต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกหรือว่าข้างล่างก็ได้โอ้กินอาหารแล้วมันลดทุกทีเลยวะ แล้วมันหายไปไหนวะเนี่ย อุ้ยซอมบี้อุ้ยไม่อะไรทุกคนเรามี ดาบ ไดมอนด์จ้าโอเคเรียบร้อยทุกคนเอ้ยเยสเคได้ เลสโตนมาอุ้ย โอ้ตกใจหมดเลยคือว่าอะไรเยสมาทำกำแพงให้ว่า เอ้ยเอาเรื่องอยู่ก็ได้อยู่นะแล้วเราจะทำกำแพงไปทำไมในเมื่อเราไม่มีเมืองข้างใน หรือว่าทำกำแพงแล้วแบบข้างในเป็นบ้านเราแบบบ้านเขาเรียกอะไรบ้านไดมอนด์อะ ว่า ถ้ามันจะเปย์ขนาดนั้นนะมันอยู่ที่ว่ามันจะเปย์หรือเปล่าแค่นั้นแหละโหมันสร้างได้ไงวะเนี่ยแป๊บเดียวเองนะ ทำตั้งไกลแต่แบบแป๊บเดียวเองทำได้ไงวะ นั่นมันอยู่ตรงนั้น โอ้โห โอเคทำแล้ว เขาเรียกอะไรวะ3ทิศ โอเคทิศที่4เรียบร้อยโอ้โหเย็ดเข้ขังซอมบี้ไว้กับกูด้วย อ้า อุ้ยโหทำไมมันตีแรงจังอะโหแม่งตีโคตรแรงเลยเฮ้ยนายเราขอ golden เขาเรียกอะไรวะ golden head ได้ปะเรามีหัวใจ3หัวใจเองฉันช่วยเองขอบคุณมากฉันเชื่อแล้วว่านายเป็นคนดีเพราะนายทำกำแพงให้ฉันยังไงล่ะและนายก็ช่วยปกป้องฉันด้วยจุ๊บก่อนโอ้ไม่ละขอบคุณฉันมีสมีแล้วนะ มันไปไหนละ เอ้ยสมมติถ้าสู้ พูดอะไรวะเนี่ย สมมุติถ้าเราตีมันมันจะกัดเราปะ เอ้ยมันนอนอุ้ยน้องน่ารัก น้องนอนแล้วน้องน่ารักขึ้นเยอะเลยแล้วทำไมไอ้ดำไม่นอนอ่ะลูก ทำไมลูกไม่นอนอ่ะ อยากเป็นแฟนเธอไม่ล่ะขอบคุณค่ะแต่ขอบใจสำหรับ Golden Head นะคะแต่ว่า ไม่ดีกว่าวันสมีแล้วนะคะมีสมีแล้วเอ้ยอย่ามาใกล้ โรคจิต ก็บอกว่าไม่ชอบคนให้มาใกล้ ถึงแกจะไม่ใช่คนก็เถอะแต่ว่านั่นแหละอย่ามาใกล้ดีกว่าฉันไม่ชอบ I don't like โอ้โหดูคนดูมันงอน <laughs> ดูมันงอนดิโกงตูดใส่เราอยู่น่ะ <laughs> โอโออะโอโอก็ได้โอโอก็ได้ โอ้ทุกคนอยู่ในกำแพงเอ้ยเจ๋งว่ะเหมือนแบบเป็นบ้านของเราอย่างเดียวอะไรเงี้ยเจ้า มันชื่ออะไรนะ ไททันใช่เจ้าไททัน นายช่วยทำแบบว่าบ้านต้นไม้ให้ฉันหน่อยสิ แต่ว่าแบบ ไม่เอาเป็นบ้านไม้นะเอาเป็นบ้านไดมอนด์อะไรเงี้ย อุ้ย โอ้วาร์ปได้เหรอวะโคตรเจ๋งเลย เนี่ยอยากได้บ้านต้นไม้ข้างบนนั่นอะแต่ว่าต้องเป็นเพชรเท่านั้นนะอุ้ยเสือสปินว่ะ เฮ้ยทำไมมันมีลูกด้วยกันน่ะมันบ้าจำบ้ากันหรอเฮ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ อะไรพูดอะไรเนี่ย มีข้อแม้อ่ะฮะข้อแม้อะไรอะไรต้องเป็นแฟนฉันอ้าวไม่ดีกว่าค่ะงั้นนอนบนต้นไม้แบบนี้เลยก็ได้ เออ เอ้ยตีทำไมเออทำไมเช้าเร็วจังรู้สึกเหมือนเพิ่งนอนไป3 วิเองนะ ทำไมชอบตีอ่ะ เราไม่ชอบผู้ชายที่ใช้ความรุนแรงอ่ะโทษที อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเจ็บโอ้โหเหมือน อันนี้โง่เอง ตกมาเอง หาทางขึ้นเองก็ได้วะ อุ้ยได้ยินเสียงซอมบี้มันน่าจะอยู่ข้างนอกนะ ฟังจากเสียง ปึ๊บเยส เอ้ยเยสมันทำให้จริงว่ะ อุ้ยอุ้ยเจ๋งเจ๋งเยอะเจ๋งมาก อะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ยอยู่เฉยดิแฟนเธอชื่ออะไรแฟนดิฉันนะคะชื่อเฟโตค่ะ ส่วนเธอคือไททันเอเลนใช่ไหมเธอกลับไปหามิคาสะซะเถอะ โหแคบจังว่าโอ้ไททันแบบโอ้ใจไม่ใจปั๊มไม่ใจใหญ่เลยโอ้ ทำไมถึงได้บ้านเล็กขนาดนี้นะโอ้ โอ้ หนีดีกว่า หนีไปบ้านหลังอื่นดีกว่า ไม่อยู่ด้วยแล้ว ไม่อยู่ด้วยแล้วอยู่หลังอื่นดีกว่า อยู่ตรงนี้ดีกว่า อยู่แบบ alone alone เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราไปกำแพงได้ป่าวะ เอ้ยถ้าเรามีบล็อกนะเอ้ยนี่ไง ทึบทึบ เอ้ยนี่ไงโลกภายนอกสวัสดีโลกภายนอกโอ้เหมือนเราโดนขังอยู่ในกำแพงเลยเอ้ยอะไร โอ้โอเคกว้างขึ้นเยอะดีมากเยี่ยมที่สุดเยี่ยมเยี่ยมแล้วก็เตียงอยู่ตรงกลางแล้วก็นอนคนเดียว <laughs> มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ ตอนนี้ง่วงมากเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะง่วงมากเลยเออนี่เอามาแล้วทำไมไม่ใส่ ใส่เผื่อไว้ก็ดี มาโอเคทุกคนเรามาทำการสร้างบ้านของตัวเองนะคะ โอ้ดีแต่ไม่ตกนะคะเมื่อกี้นะคะ มาโอเคจึบ จึบ จึบจึบ จึบ เฮ้ยทำไมต้องมาแย่งสร้างอ่ะ แต่ไม่ดีเลยรักเลยอู้ มีเถาวัลย์ตรงนั้นด้วยเราสามารถลงแบบไม่เจ็บตัวได้ปะวะ แต่เราต้องขุดไม้ก่อนเอ้ยเอ้ยตก เอ้ยแกจะฆ่าฉันหรอ แกจะฆ่าฉันหรอฉันโกรธแล้วไม่คุยด้วยแล้ว เออ ไม่คุยด้วยแล้ว คุยด้วยแล้ว ก็เจ็บอะ เจ็บอะเจ็บตรงนี้เจ็บตรงที่ตีนเป่าให้หน่อยเป่าตีนให้หน่อย <laughs> เป่าตีนให้หน่อย <laughs> พาขึ้นไปข้างบนเลย ทำตกลงมาเจ็บนะเว้ย เนี่ยกินโกลเด้นแอปเปิลแป๊บ เราเจ็บนะเธอทำเราเจ็บ เราเสียใจอ่ะ เอ้ยเจ๋ง เอ้ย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  เย้เถาวัลย์ ไม่สนใจสนใจเถาวัลย์เจ๋งว่ะอันนี้ไม่ต้องเอาออก เย้เค เย้เค เดี๋ยวเราทำหน้าต่างดีกว่า นี่คือหน้าต่าง window เท่ากันเปล่าวะ อันนี้5อันนี้4อันนี้ก็ต้องเอาออก โอเคเท่าเทียมกันแล้ว ไม่มีวิวเลย กำแพงทั้งนั้น เอ๊ะทำไมต้องมี2เตียงอะแล้วทำไมต้องเป็นสีส้มด้วย ทำไมต้องเป็นจังซี่ ทำไมถึงมี2เตียงอะแกจะนอนกับฉันหรอไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ มันผิดกฎผิดศีลผิดจริยธรรมจรรยาบรรณจริยธรรมอะไรสักอย่าง ไม่ได้มันผิดหลักธรรมชาติ คือฉันนอนได้อะฉันง่วงมากแล้วนะ ฉันจะกลับร่างมนุษย์ละเอ้ยนี่กลับร่างมนุษย์ได้ด้วยเหรอนึกว่าเป็นไททันแบบ 100% ซะอีก โอ้ 3 2 1โอ้โหมีนับเลขให้ด้วย ทุกคนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอะ ฮะ
<laughs>
การอีกแล้วอ่ะ
ที่รักพูดแทนใจดำเขาอ่ะมันก็เข้าแฟนยังไง
ว้า ย ก็นั่นก็พูดแล้วไงว่าเขามีแฟนคนเดียวคือฟีโตนไงแล้วแบบมันจะเป็นแฟนเขาก็เลยบอกไม่ได้
ที่รักเขาเป็นไททันนะที่รักรับได้ไหมเนี่ย
เขาจะรู้ไหมเนี่ย จะรู้ไหมเนี่ยแกไอ้เหี้ยแก
<laughs> โอเคกันที่ชอบ
โรคจิตว่ะ
เออ
น่ากลัว
ไม่โรคจิตเอาก็เกมหมดแต่วิ่งหนีเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นคนดีอ่ะ
ไม่รู้สิก็กลัว
ครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
ไปแล้ว
นะเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย